พี่หน่อย
ครับผมเพชรอนุวัฒน์ น.อนุวัฒน์ยิมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณ2 อาทิตย์เนี่ยครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
น.อนุวัฒน์ครับ
ก็อยู่ที่ชลบุรีเรานี้ที่เดิม
ใช่ครับ
แล้วไฟนี้มีใครช่วยเป็นคู่เป้าสอนหรือมั้ง
ก็มีสมิงเดชเพชรแดงสันฟ้า
ก็คือเพื่อนพี่เพื่อนในค่ายช่วยนะเนาะตอนนี้เราอายุ
ใช่ จะ25
สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ175
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ประมาณ53 54
มวยสไตล์อะไรครับ
เขาครับ
วันนี้ต้องมาเจอโฟวินเนาะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ไม่เคยเลยเหรอนี่ครั้งแรกเลย
ใช่
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ดู
เขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้มาเจอโฟวินนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับ
ก็ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขก็ไปดีเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ล่าสุดต่อยที่ชุมพรครับ
ชุมพร
ครับ
อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่
113
113วันนี้ต่อย115เนาะ
ครับ
วันนั้นเป็นไงชนะหรือแพ้
ชนะครับ
อ๋อชนะมาด้วยวันนี้มา115เลย
ครับ
ใหญ่ไหมหรือว่าพอดีพอดี
ก็ใหญ่
เพราะหรือว่าเราโตด้วยหรือว่าไง
มันก็ใหญ่ครับ
แล้วอย่างถ้า115นี่เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะขาด
มาขาดแล้วผมไม่ได้เวทเราอะ
ใช่
ร่างกายตอนนี้เป็นไง
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณโลหน่อย
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ๆเยอะอยู่ครับ
หลักร้อยบวกแล้วเนาะ
100 โล
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีขอบคุณครับ